บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับกับงานรวมพลังแห่งความภักดีครับนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานนะฮะก่อนที่จะเข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าครับก็ใช้พื้นที่บริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะฮะเริ่มต้นในการจัดงาน โดย นายกรัฐมนตรีก็นำข้าราชการกว่า สี่พัน คนครับร่วมกันถวายสัตย์ปฏิญาณตนแสดงความจงรักภักดีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ โดยนายกนะฮะก็ได้
พระเจ้า
พูดถึงบอกว่า
พลเอกประยุทธ์
ในช่วง เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะฮะคนไทยก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับการจัดงานในครั้งนี้
จะ ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ก็จะเป็นการ แสดงความจงรักภักดีและ
แต่ก็ยังคงสถิตในใจของปวงประชาชนชาวไทย
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับแม้ว่าพระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วแต่ว่าก็ยังคงสถิต
ทิพโยคอะไร อย่างไม่ยอมลืมเลือน ณวาระนี้
อยู่ในดวงใจของปวงชนชาวไทย
ซึ่งปกติเคยเปล่งสัจวาจา
โดยปวงชนชาวไทยจะซื่อสัตย์
ถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา
จงรักภักดีต่อ
จึงขอตั้งสัตยาธิษฐาน
กษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ถวายสัตย์ปฏิญาณ
ในพระบรมราชวงศ์จักรีจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ
เป็นเครื่องบูชาพระมหากรุณาธิคุณแทน ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระ
จะซื่อตรงจงรักภักดี
จะซื่อตรงจงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล
ปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัจวาจาว่า
ขอถวายสัจวาจาว่า
จะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท
จะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
เพื่อความสุขความเจริญของปวงข้าพระพุทธเจ้า
เพื่อความสุขความเจริญของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
และเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
กับงานเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้านะฮะนายกก็นำร้องเพลงชาติก่อนแล้วจากนั้นก็เป็นการถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะครับ
มหากรุณาธิ ด้วยข้อความดังต่อไปนี้
พอถวายสัตย์ปฏิญาณตนเสร็จนะครับก็นำบรรดาเหล่าข้าราชการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ตามข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า
โดยมีวง มีวงออเคสตรานะครับจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรเป็นผู้บรรเลงดนตรีครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะซื่อตรงจงรักภักดี
เมื่อนายกทำพิธีเสร็จนะครับก็ได้มีการทักทายกับบรรดาข้าราชการสี่พันกว่าคนฮะรวมไปถึงประชาชน
ต่อพระมหากษัตริยาธิราช ข้าพระพุทธเจ้า
ที่มารอเข้าร่วมพิธีด้วยแล้วจากนั้น
จะซื่อตรงจงรักภักดี
ก็เปลี่ยนชุดครับขึ้นไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าดำเนินการประชุมคณะรัฐมนตรีต่อเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวาระการประชุมปกติของ
พระมหากษัตริย์ ถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา จึงขอตั้งสัตยาธิษฐาน
ครม.นะครับ